วันนี้พ่อเอาของดีมาฝากเด็กๆค่ะ ท้องเพิ่มกินตำแยแมวเกือบกิ้งใหญ่เลย เนี่ยค่ะ พอดีให้กินตำแยแมว มันฟินมากเลยใช่ไหมลูก หืม มันฟินมันอร่อยมากเลย ใช่ไหม แม่ทองมาก็เหมือนกันค่ะ แม่ทองมาก็กิน เด็กๆชอบกันมาก สำหรับตำแยแมว ส่วนรุ่นใหญ่ของเรา พี่ทิวเข้าไปเข้าบ้านลูกพี่ทิวเข้าบ้าน ส่วนรุ่นใหญ่ของเราเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เกือบกิ้งกันตอนนี้เริ่มนอนนิ่งๆแล้ว เริ่มนอนนิ่งๆแล้วค่ะเด็กๆชอบมากเลยใช่ไหมลูก พ่อใจดีใช่ไหมวันนี้พ่อใจดีเอาตำแยแมวมาให้ พวกหนูชอบมากมายเลย ถุงทองหวง หวงกอดไว้ไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยเมื่อกี้ก้านใหญ่ แม่กำไรทองชอบค่ะ แม่กำไรทองกินเยอะกว่าใครเขา กินลูกกินไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องแย่งกัน ต่างคนต่างกินนะ นี่ไงลูก ของกำไรทองถุงทองไม่ต้องไปกวน เรากินไปเยอะแล้วลูกของสุกก็เหมือนกันไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่ง อันนี้ไงของสุกอันนี้ลูก กัดลูกน้อยทำไมอะลูก
ปักเถอะลูกตัวเอง
หงุดหงิดหงุดหงิด เขาจะไม่ค่อยไอ้นี่ละ
หงุดหงิดแล้วมั้ง ไป นั่นได้ไหม อ๋อแล้วก็คุยอะไรกันไม่รู้คุยทำไม
สนุกคึกคักกันเลยนะลูกนะ ได้กินตำแยแมว อ้าว กุมารน้อยของเรา สาวน้อยมาเล่นกับพี่ๆค่ะ <coughs> กำไรทองอย่าทำน้องลูก อย่าทำเด็กน้อย ทองหยิบ เอ๊ะ ยอมซะที่ไหนล่ะน่ะ ส่วนทองจันทร์กับทองมั่นเข้ามาเล่นกับพี่ๆค่ะ ไม่มีกลัวเหมือนกันรุ่นนี้ หนูขอเล่นด้วยคนนะคะ เห็นพี่ๆเล่นกันน่าสนุก ใช่ไหมลูก เห็นพี่ๆเล่นกันน่าสนุก หนูขอเล่นด้วย ทองแท่งของแม่อร่อยเหรอลูก โอ้ย ทองแท่ง กินใหญ่เลยค่ะ กินตรงรากมันสิลูก อ้าว ทำไมอะลูก ทองแท้คึกคักมากค่ะ วิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมา กระโจนใส่คนโน้นทีคนนี้ที อันนี้ลูกแม่ให้เยอะแยะเลย นะลูกนะ กินเยอะๆนะลูกนะ จะได้แข็งแรงนะ ใครนะ วิ่งข้ามไปข้ามมา ฮะ ทองแท้พาน้องวิ่งค่ะ สาวน้อยถุงทองแอบไปกินมุมโน้นอีกละ กินไปหลายตลบแล้วเขา ส่วนทองสร้อย ทองสร้อย ต้องเข้าไปอยู่ในกรงค่ะ เพราะว่า ตอนนี้แม่กิ่งปล่อยแม่กำไลทองออกมาเล่นข้างนอก ก็ต้องสลับกัน ทองสร้อยแล้วก็ทองกวาว ทองกวาวก็พลอยซวยไปด้วย ที่ต้องอยู่ในกรง เพราะว่าสีเดียวกันกับทองสร้อย เพราะว่าแม่กำไลทองเขา เห็นแล้วเขา ไม่ได้เลยค่ะ เด็กน้อยอยากมาเล่นกับพี่ๆเหรอลูก หืม อยากมาเล่น ดูค่ะ คึกคักคึกคัก สนุกสนาน อ่ะจะคาบไปไหนอะลูกทองสุกจะคาบไปไหน ความสุขของเด็กๆค่ะที่ได้กินตำแยแมววันนี้